รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี ช่องวัน 31 ร่วมกับ และ PJ Outsourcing KTD House ภูมิใจเสนอ FLYWORM หนอนน้อยผจญภัย
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับนิตาและเจ้าหนอนน้อยซันนี่ใน FLYWORM หนอนน้อยผจญภัยการ์ตูนแอนิเมชันที่จะมาพร้อมกับเรื่องราวความสนุกของเจ้าซันนี่ ครั้งที่แล้วเนี่ยดักแด้ของซันนี่ตกลงมาจากต้นไม้ทำให้กลายเป็นผีเสื้อไม่ได้ แถมยังต้องพลัดพรากจากครอบครัวอีก ใช่ไหมซันนี่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะซันนี่เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะขึ้นไปถึงยอดไม้ให้ได้เลย เพราะว่าบนนั้นเนี่ยมีทั้งครอบครัวแล้วก็สิ่งสวยงามรออยู่ใช่ไหมคะซันนี่ เอ๊ะ แต่ซันนี่เคยปีนต้นไม้สูงๆหรือเปล่าคะ เอ้า ไม่เคยหรอ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะ จะมีคนมาช่วยหรือเปล่านะ ลุ้นจังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนที่ 3 ลุงหอยทากจากโคนต้น
พี่บิ๊ก พี่ภู พ่อ แม่ รอผมก่อนนะ ผมกำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละ สูงจังเลยอะเราจะปีนได้ไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่บิ๊กพี่ภูก็มารับเราเองนั่นแหละ ถ้าไปที่ยอดต้นไม้ ไปหาพ่อกับแม่แล้ว พอไม่เห็นเราก็จะกลับลงมาตามหาเราอยู่ดีนั่นแหละ งั้น รอพี่ๆตรงนี้แล้วกัน ทำไมยังไม่มีใครมารับเราเลยนะ เหงาจังเลยอ่ะ เบื่อมากๆเลยด้วย
ฮึอ เออ ฮึอ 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 เออ
<laughs> คลานช้าแบบเนี้ย เมื่อไหร่จะถึงละฮะลุง เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอครับ ผมช่วยดันไหมฮะ
ฮะ เจ้านี่ อือ อือ
เฮ
อือ อื้ อ อือ
ตาลุงหอยทากทำแบบนั้นได้ยังไงนะ ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุงสอนผมหน่อย
จะให้สอนอะไรล่ะเจ้าหนอน
ลุงสอนผมปีนต้นไม้ให้หน่อยสิครับ
คลานเร็วนักไม่ใช่เหรอเราน่ะแค่ปีนต้นไม้แค่เนี้ยทำได้อยู่แล้วล่ะ
ไม่นะ ผมปีนต้นไม้ไม่เป็นครับ ได้โปรดสอนผมหน่อยนะ ผมตกลงมาจากต้นไม้ ผมคิดถึงพ่อกับแม่ ผมต้องขึ้นไปบนยอดต้นไม้นี้ให้ได้ ช่วยผมเถอะนะครับลุงนะครับ
เรียกฉันว่าพี่ก่อนสิ
ฮะ
เรียกฉันว่าพี่สิแล้วจะสอนฉันไม่อยากแก่นักหรอกนะ
โอเคครับพี่หอยทาก
ต้องอย่างนี้สิ <laughs> เอาละจะเริ่มสอนแล้วนะ1 2 3เพลงมา กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบบนต้นไม้ต้นใหญ่ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบไปให้ถึงเส้นชัยการปีนต้นไม้นั้นแสนง่ายแค่ใจเราบอกว่าใช่ แค่เกร็งกล้ามท้องเราทำได้เอ้าลองมาลองทำดูทิ้งน้ำหนักพุ่งไปข้างหน้าตอนนี้เราต้องเรียนรู้จุดหมายของเราจะอยู่ไม่ไกล ไม่ไกลเกินจริง
พร้อมแล้วครับ
เอ้าลองทำดูเจ้าหนอน
กระดึบกระดึบ
โอ้
กระดึบกระดึบกระดึบ
ดีมาก
กระดึบกระดึบกระดึบบนต้นไม้ต้นใหญ่การปีนต้นไม้นั้นแสนง่ายแค่ใจเราบอกว่าใช่
ใช่ใช่
แค่เกรงกล้ามท้องเราทำได้ลองมาลองทำดู ทิ้งน้ำหนักพุ่งไปข้างหน้าตอนนี้เราได้เรียนรู้จุดหมายของเราจะอยู่ไม่ไกล ไม่ไกลเกินจริง
เอ้ากระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบไปให้ถึงเส้นชัย
ลุงเอ้ยพี่หอยทากผมทำได้แล้ว
ทีนี้ก็รีบไปหาครอบครัวของเธอเถอะนะรีบไปเถอะขอให้เจอเร็วๆล่ะเด็กน้อยอย่างเธอไม่ควรมาเผชิญอันตรายอย่างนี้เดินทางปลอดภัยนะเจ้าหนอน
ขอบคุณครับถ้าไม่ได้พี่หอยทากผมคงต้องอยู่ที่โคนต้นไม้นี้ไปตลอดแน่ๆ
เอาละเอาละรีบไปเถอะครอบครัวของเธอรออยู่
ขอบคุณนะครับพี่หอยทาก ฮึบ ฮึบ กระดึบกระดึบ
อย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วไปดูถูกคนอื่น เขาอาจจะเก่งกว่าเราในบางเรื่องก็เป็นได้
เอ้า ลองทำดูเจ้าหนอน
กระดึบกระดึบกระดึบ
โอ้
กระดึบกระดึบกระดึบ
ดีมาก
กระดึบกระดึบกระดึบบนต้นไม้ต้นใหญ่
ต้องขอบคุณคุณลุงหอยทาก เอ้ย คุณพี่หอยทากมากๆเลยนะคะเนี่ย ที่ช่วยทำให้เจ้าซันนี่ของเราค่อยๆ กระดึบกระดึบขึ้นต้นไม้ไปจนได้ แบบนี้เนี่ยซันนี่คงมีกำลังใจในการไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆต่อแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าซันนี่ของเราจะยังอยู่ที่โคนต้นไม้ แต่ถ้ามีความพยายามมากพอ สักวันหนึ่งจะต้องถึงจุดหมายแน่ๆเลยค่ะ ใช่ไหมจ๊ะซันนี่ ไม่แน่นะ อาจจะมีใครเห็นความพยายาม และอยากจะช่วยเหลือซันนี่เหมือนกับคุณลุงหอยทาก เอ้ย คุณพี่หอยทากอีกก็ได้ แต่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ตอนนี้เวลาของพวกเราหมดลงอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ เจอกันใหม่ตอนหน้า เราจะมาลุ้นกันว่าเจ้าซันนี่ของเราเนี่ยจะได้พบใคร แล้วก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกบ้าง ใช่ไหมคะซันนี่ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนอย่าลืมมาร่วมลุ้นให้กำลังใจทำให้ซันนี่ของเราเนี่ยขึ้นไปถึงยอดไม้ให้ได้เลยนะคะ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าทางช่องวัน 31 และอย่าลืมว่าพวกเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook ด้วยนะ ชื่อว่า FLYWORM หนอนน้อยผจญภัย เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็มาแชร์กับพวกเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลิตาและเจ้าซันนี่ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย